สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆครับ อ่าพี่น้อง อ่าพี่น้องมาตกมองไหลครับมันนี้ เป็นมองเจ็ดเส้นครับ ตกมองไหลถิ่มไว้ก็ยังสีผ้าไปยามเบ็ดครับ ผมใส่เหยื่อไว้เป็นฮวกครับพี่น้อง เดี๋ยวตกมองกันครับ ยังไปลุ่นเบ็ดน้ำกันก่อน เดี๋ยวถ่ายให้มันไหลลงไปหอด มองเฮากูเฮากับจังคอยกูมองต่อเนาะครับ เจ็ดเส้นหาสิบตาครับพี่น้อง ไปครับ นี่ครับเหยื่อของเฮา เอามาเปลี่ยนครับหวก หลังได้หลอนเฮาก็จึงเปลี่ยน ไปพี่น้อง ป่ายางไปแล้วครับ ลุ้นกันเบิ้ง เย้ สองหนึ่งเลยตัว ดึงค่อยๆเบาๆ นี่ยังล่ะ เอ๊ครับตัวแรกครับพี่น้อง ปลากดป่อง เอาหมานๆครับ กดป่องกินหัว เบ็ดบ่หลายหรอกครับพี่น้อง ประมาณสามสี่สิบหลัง นี่ดึงอีกอยู่ครับ กดคือเก่าแหละผมว่า ดึงคอยกดป่องหน่อย โอ้หวกยังคาปากอยู่ครับ อ่ะ แต้มสอง สองป่องหน่อยๆ เอา เอ้ยปลาเป่า ปลากระเป๋าครับพี่น้อง นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย ดีบกกัดถือสายก็สันขาดได้นี่ ไป บ่เอาครับปลากระเป๋า ปลายังนอปลายังนอ ตัวอุ้ยตัวนี้เบิ่งส่งเป็นตัวงามอยู่ครับ ปลาตะโกกครับ นี่ครับพี่น้องกินหวกเสย ปกติบุกินได้หวกนี่ปลาตะโกกนี่ อ้าวหมานหมานครับ หมานแล้วหมานแล้ว เอาอีกแล้วครับ ปลากดอีกแล้วครับพี่น้อง มากินหนอกครับโอ้ กดขาว นี่กินต่อกันเลยพี่น้อง มากินอยู่นอกพี่ครับ สาม กดสามแล้วครับตะโกกตัวหนึ่งสี่แต้ม เดี๋ยวใส่เหงื่อก่อน เอาต่อครับ อุ๊บ ตัวนี้ก็ตัวงามครับกดขาวอีกแล้วพี่น้อง หาแต้มเอา ใกล้ที่สุดเลยนะครับ ปลาก็มากินอยู่หม่องที่สุดพี่แหละ ตัวงามอยู่เลย พอดีมองไหลเฮาลงมาหอดหมองกูครับ เอ็ดสุดพอดี มองไหลเฮา โอ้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  ปรากฏอีกแล้วครับพี่น้อง เอา ยังมีดึงต่ออีกอยู่ครับ มีดึงต่อมีดึงต่อพี่น้องมีดึงต่อ กดขาวครับกดขาวตัวนี้ อู้ปรากฏเฮาจักตัวแล้ววะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ปรากฏหกตัวครับ กับปลาตะโกกตัวหนึ่งทำเจ็ดตัว เขาทาอยู่ได้พี่น้องเจ็บหัวครับปลามันกินนอกครับ ปลากินนอกฟัง น่าจะเมดแล้วครับบ่มีอาการละ ครับ พอดี ยามเบ็ดแล้วก็มองไหลเฮาก็ลงมาหอดมองกูพอดีครับไปกูมองไหลต่อเลยครับหล่นน้ำกันเบิ่งครับพี่น้อง มาหันบอลมันนี่นี่ก็เป็นผลงานปลาเบ็ดเฮาครับ ปลากด แต่ปลากดเลยครับพี่น้องปลาตะโกกตัวเดียว นี่ครับปลากดสามสี่ห้าปลากดหกครับ ตะโกกตัวหนึ่งครับถือว่าโอเคอยู่ได้เบ็ดประมาณสี่สิบหลังนี่แหละครับเบ็ด ปลากดกับมีตัวงามครับปลากดขาว ไปครับพี่น้องไปลุ้นน้ำกันมอง โอ้ย มาเนี่ยบ่เนาะ อืมมาแล้วครับ ตัวแรกครับ ปลาบักผาง หรือว่า ปลาทูน้ำจืดครับ <laughs> ผมเอิดเองครับปลาทูน้ำจืด มันเหมือนปลาทูครับพี่น้อง มันใช่ไหมนี่ ยายผมเพิ่นมักปีก ครับ ตัวแรกครับปลาหม้อ มัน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  เอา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  มาอีกตัวครับพี่น้อง ปลาผางคือเก่าครับ ได้ทอดแล้วครับนี่ นี่ครับตัวหน่อยก็ตัวเมื่อกี้ครับ แต่ว่าการนับแต้มคือเก่า สองตัวแล้วครับปลามองเฮา มันจะมีไปกำมีตูปนกเขากับบ่มี สุดเรียบร้อยครับพี่น้อง ปลามองเขาเห็นสองแต้มครับปลาเบ็ดเห็นเจ็ดแต้มครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งผลงานเขาครับ ครับก็เบิ่งผลงานเขาอีกรอบครับ รอบนี้ก็มีปลามองเพิ่มมาสองตัวครับเป็นปลาบุกผางครับ นี่ครับ ตัวนี้ตัวงามอยู่ นี่ครับผลงานทั้งหมดของเฮาครับ ปลากด หกตัวครับแล้วก็ปลาตะโกกเป็นปลาเบ็ดเนาะครับปลามองได้สองตัว ถือว่าโอเคอยู่ครับพอได้กินอยู่ครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้ำนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ